สบายดีสวัสดีค่ะ วันนี้เรามาตลาด ซื้อได้ปลา
Mở lại nhé.
โลหนึ่ง วันนี้บรรยากาศฝนตกเบิ่งสภาพตลาด มาขอทางพี่บัดนี้ สามกองสหะ มาแต่หั้นเนาะโจ เอิ้นเฮ็ดหยังเอากล่องใด
สามกล่องเนาะ
เออ สามกองซาวห้าพัน สามกองซาวห้าพัน ปะ กล่องละสิบพัน ซื้อเกลือ บ่มี ร้านต่อไป อันนี้ฝั่งนี้เขาขายยามแลง ฝั่งนี้เขาจะขายยามแลงเด้อ
อันนี้ซื้อ
มาซื้อเกลือ
เอาอันนี้ค่ะ
กิโลซาวห้าพันเด่น อันนี้แจ่วเสฉวนบ่หลายแตงโมบ่กินเสฉวนแล้วบ่ นี่ อันนี้เราก็มาเข้าบ่อนเก่า มีมาได้ซุย ส้มปลา ส้มหมู บางทีขายปลาน้ำของ ซื้อผักหอม อืมผักหอมมันเท่าใด นี่มันละห้าพัน อันนี้ขายแล้วได้ก่อน โลห้าสิบ เอาบ่ ก็นุ่งเท้าเครื่องบ่เมื่อก่อนคลิปอีชิ้นบ่ นี่ไม่ยากดอกง่าย กิน กินแม่นเหรอ มันให้กิน ใจเอาราคาหนึ่ง พี่น้องแม่ค้า ขายโลละห้าสิบพันแต่ว่าเฮาจ่ายละราคาหนึ่งว่าซั่น บ่เคยซื้ออ่าหมูเป็นจั่งซี้เนาะ ฝนกำลังตกมาอีกแล้วมาแข่งฝนซื้อ กับข้าวมื้อนี้ ว่าอยู่ทางใดว่ามีแตงโม ทางหน้าหั้นบ่ ฝนตก อันนี้มีปอพร้อม มีคันโฮมอยู่แต่บ่ได้กาง <laughs> มีคันโฮมอยู่แต่เราบ่ได้กาง กางคนเดียวเลย ลำไยโลละสามสิบพัน นี่มีอยู่เด้ ถามมึงดูโลกี่ใดมากอัน นี้นะ งามบ่ โลเท่าใด โลสิบห้าพัน คิดว่าโลห้าสิบโอ้ย <laughs> เลือกเอาอ่อนๆค่ะ
เอาโมเมนต์เอาอันแกมันแซ่บกว่า
อันแก่แซ่บอ่ะเฮาแกงเฮาต้องเอาอ่อนๆตัว อืม ถ้าเฮาเอาไปผัดนะเฮาเอาอ่อนแก่ อืม
เอาไหนๆ
เออหน่วยนั่นแหละ
อืม
เลือกเบิ่งมันเขียวๆนะมันอ่อนนะ
อันนี้บอก
อืม
อันนี้เนาะ
เออหน่วยนั่นแหละ
อันนี้เนาะ
อืม โลละสิบห้าพัน น้ำโกติ
ไหน
เออ
คุณภาพ
นั่นน่ะล่ะ โลหนึ่ง สิบห้าพัน ไป เอาอีหยังอีก หืม เมื่อแล้วบ่ ไปเมื่อกับเมื่อสั่น โลละสิบห้าพันบ่เอามักนัดแล้วบ่ โลละโลละสิบห้าพันกับสิบหก สิบหกบาท นะ กิโลละสิบหกบาท เอาไปแกงใส่หมูเนาะเอาแตงโมถือ เอาให้ให้ค่อยถืออย่างเดียว เอ่อเอาไปแกงใส่หมูเนาะ หมูเฮาซื้อ กระดูกหมูกิโลละเอ่อ ห้าสิบพันว่าซั่นแม่ค้าว่าเออถ้าเฮาเลือกเอาแล้วว่าเอากิโลละ หกสิบพันว่าซั่นนี่โอ้ยตายบ่เคยซื้อมันเป็นจั่งซี้จักเทื่อเนาะ มาซื้อเครื่องสำอาง แตงโมเข้าไปซื้อ แชมพู แม่นของข้อยผมร่นเด้ข้อยก็ซื้อตัวนั้นโอ้ เอ้าบ่ร่นก็บ่ต้องเอาตั่ว ตัวนั้นมันบำรุงผมมัน ของข้อยผมร่นหลายข้อยก็เลยซื้อสีม่วง ซื้อสีม่วงเนาะ ในตลาดทางนี้ค่ะ เรากำลังเราเป็นบ่อนจอดรถแถวนี้เนาะ อืม จอดรถ ศูนย์การค้าฮาวหุ้นหุ้นลาวเนาะ ตอนนี้ฝนกำลังตกรินๆอยู่ มื้อนี้กับข้าวซื้อส่วนของมินตากะ บ่ฮอดร้อยเนาะ <laughs> ประมาณแปดสิบบาทเนาะ ทางพู้น ทางพู้นมันก็เป็นอันบ่อนเอ่อของขายของกินคือกันมันกว้างกว้างพี่น้องแต่มินตาบ่ได้โลให้พี่น้องเบิ่งเนาะ เนาะฮอดแต่แค่นี้เนาะ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็คงไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะเจอกันคลิปหน้าพ้อกันคลิปใหม่ ฝากกดติดตามช่องมินตาสาวลาวรักต่างวัยนะคะ วันนี้น้องเหมยไม่ได้มามากับน้องแตงโมนะคะ เอ่อที่ตึกหลังคาสีแดงๆเขากำลังเฮ็ดสร้างใหม่เขากำลัง สิเฮ็ดบ่อนขายแนวอยู่แนวกินเนาะ ตลาดไชยบุรีนะคะอ่าสำหรับคลิปนี้ก็คงไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะเจอกันคลิปหน้าพ้อกันคลิปใหม่นะคะ ไปเมื่อ